โตโน่กินอะไรครับ โตโน่กินข้าวเหรอ
กินข้าว
ต้มปลาอะไร
ต้มปลา
ต้มปลากดคัง
ต้มปลากดขั้น
ครับผม
ครับผม
โอ้อร่อยไหม โอ้ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวพอตักให้ เอาเนื้อปลาด้วยไหม โอเค
อยากปลาเอง
เดี๋ยวพอเป้า <laughs> เดี๋ยวพอเป่าให้
จะได้กิน
ต้มยำน้ำใส อันนี้ก็ ต้มเฉยๆ
อยากปลานิดเดียว
เอาปลานิดเดียว โอเคเอา
เดี๋ยวเนื้อนิดเดียว
เนื้อนิดเดียว
เอาเนื้อกระเดก
อร่อยไหม โอ้ มากเลย
คลิปอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายคลิปโตโน่ไง
วิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอใครน่ารัก
โตโน่
ยิ้มหวานหน่อย <laughs> อร่อยเหรอ ฮะ โอ้โหยิ้มหวานกัน
พี่ฟาง
ยิ้ม
เข้ากระดาษ
ครับ โอ้โหเก่งจังเลย แซ่บปะ อร่อยไหมครับ อร่อยยิ้มหวานกัน very good
พูด
<laughs>
ได้พูดไหม
very good อ่ะบายบายก่อน
ไปเยี่ยมเหรอ
บายบายกล้องคร
บายั
บแล้วเจอกันใหม่ครับ
จะอันใหม่
จุ๊บจุ๊บ <laughs> เก่งดีเลยลูก กินจนเบิดเลย อร่อยมากไหม